ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมในรายการ IceYTD เช่นเคยนะครับ นี่ผมมาเล่นเกมเกรียนกันนะครับ ไปเลยครับ เอาผู้ชายเอาไม่ได้ เอาผู้หญิงก่อนนะครับ ดูก่อนนะครับ มีแดกลูกฟุตบอลด้วย ขนมครับ แดกขนมเข้าไปฮะ ต่อไป เกมที่เกรียนมากๆครับ โอเคครับ ฉีดนะครับ เจาะฟัน เสียงดนตรีแม่ง เรียบร้อยนะครับ อะไรวะเนี่ย กลิ่นเหม็นเน่านะครับ ดูสิ่งสกปรกออกไปครับ หมดยังหนอ ยังเหลืออีกเม็ดนึงอะ หมดแล้ว เสร็จแล้วครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ เป็นเกมที่เกรียน